ครับ วันนี้เรามาดูแนวโน้มราคาทองคำเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยกัน จากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเล่มนี้นะครับ เราก็จะใช้หนังสือเทคนิคจากหนังสือเล่มนี้ในการที่มาดูฝึกฝนแนวโน้ม ดูแนวโน้มไปด้วยกันว่าเทคนิคต่างๆในหนังสือเล่มนี้บอกอะไรกับเราบ้าง เราก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ไปกันเลย เมื่อวันศุกร์ ขอเล่านิดนึงครับ ราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ร่วงลงมา ห้าสิบ เหรียญ โดยที่ไม่สามารถผ่านแนวต้านที่สูงสุดอยู่ที่ สองพันแปด อ่า สองพันสามร้อยหกสิบแปด เหรียญนะครับ ตรงนั้นจึงเป็น พอยท์ ที่สำคัญว่า เอ๊ะ แล้วแนวโน้มราคาทองคำมันขึ้นจบแล้วหรือยัง หรือว่าเป็นเพียงการย่อตัว หรือเป็นการกลับตัวลงกันแน่ ตรงนี้ ลงมาเพื่ออะไร ลงมาเพื่อที่จะกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง หรือลงแล้วลงเลย หลายๆท่านก็อาจจะมีข้อสงสัย เพราะว่าลงมาค่อนข้างเยอะเนาะกับราคาสปอต ห้าสิบ เหรียญตรงนี้ เราก็ไปดูกันเลยครับว่าเทคนิคบอกอะไรกับเราบ้าง ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามาครับ ขอไลค์ขอหัวใจกันด้วย ไปกันเลย ก่อนอื่นเปิดมาที่กราฟ Time Frame ราย week นะครับ รายสัปดาห์ สัปดาห์ละแท่ง กราฟ Time Frame นี้บอกอะไรกับเราบ้าง มีหลายสิ่งหลายอย่าง เกิดขึ้นกับตลาด แล้วตลาดตอบคำถามนั้นว่าอย่างไร เทคนิคอลตอบคำถามนั้นว่าอย่างไร เรามาดูไปด้วยกันเลยนะครับว่าเทคนิคอลจะบอกอะไรกับเราบ้างนะครับ สวัสดีครับนกฮูก
ก่อนอื่นเปิดมาที่กราฟ Time Frame ราย week
จะเห็นว่า Time Frame ราย week ในรายสัปดาห์สัปดาห์ละแท่ง ราคาขึ้น อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปทำ High สูงนะครับ ที่ยอดที่ยอดที่ทำไว้ตรงนี้ บอกหลายอย่างกับเรา นั่นคืออะไรบ้าง มันจะเป็นอะไรได้บ้างครับกับ High สูงอันนี้เราก็ลองไปดูที่ราย Day ครับ ราย Day บอกอะไรบ้างหรือเปล่า จะเห็นว่ากราฟ Time Frame ราย Day หลังจากที่ราคาทำโลที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญตรงนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญเสร็จแล้วอย่างไรต่อ ราคาดีดตัวขึ้นมาทำไฮที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก เหรียญ ทุกท่านเห็นนะครับ เสร็จแล้วย่อตัวลง ย่อตัวลงไปทำโลที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เหรียญตรงนี้ หลังจากนั้นดีดตัวขึ้นนะครับ ดีดตัวขึ้นอย่างไรบ้าง ดีดตัวขึ้น อย่างนี้ครับ เป็น ห้าลูกขึ้นมาทำไฮที่ สองพัน สี่ร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญตรงนี้นะครับ สำคัญตรงนี้ครับ จะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยทำ ทำจุดสูงไว้บริเวณนี้นะครับ แล้วราย week บอกว่าอะไรต่อ เราไปดูที่ราย week ต่อ เมื่อทำจุดสูงไว้บริเวณนี้ ราย week บอกว่าไอ้ที่จุดสูงเนี่ย อาร์ เอส ไอ ทำจุดสูงสุดเอาไว้ตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นตรงราคาตรงนี้เลยครับ จึงได้ว่าที่ high ตรงนี้คือคลื่นสามนะครับ ตรงนี้คือคลื่นสามครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญคือคลื่นสาม โอเคนะ ใครเข้าใจตรงนี้ขอ ห้า หนึ่ง ตัวก่อน ก่อนไปต่อครับ High ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญคือ สาม ครับ เพราะ อาร์ เอส ไอ บอกเช่นนั้นนะครับ หลังจากนั้นไปทำ High ครั้งที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ อาร์ เอส ไอ ไม่ได้ยกตัวสูงขึ้นนะที่ราย Day ราย Week ล่ะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ อาร์ เอส ไอ ก็กดตัวต่ำลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย High จริงๆมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญ โอเคนะ เป็น สาม เสร็จแล้วหลังจาก สาม ก็ย่อลงมาครับ ตรงนี้ก็ไล่ไปเลยครับ สาม มา สอง สอง ไป หนึ่ง นะครับ หนึ่ง ก็ไปที่ ศูนย์ เรียบร้อย ตอนนี้กำลังย่อตัวเพื่อลงทำคลื่น สี่ อยู่นะครับ แล้ว สี่ อยู่บริเวณไหนบ้าง เรามาดูต่อเลยนะครับ จะเห็นว่าราคาเนี่ยลงมาทำโล หนึ่ง ครั้ง เด้งขึ้นไปทำไฮหนึ่งครั้ง ไฮตัวนี้เนี่ยนะครับ สูงกว่า สูงกว่าไฮที่ สาม ก็คือที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญ ตรงนี้ก็มีอยู่หลายประเด็นนะครับ หลังจากนั้นย่อตัวลง ดังนั้นตรง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญคาดการณ์ว่าจะเป็น B strong นะครับ จะเป็น B strong ถ้ามันเป็น ห้า เนี่ย มันจะเป็น ห้า ล้มเหลวที่สั้นมากเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาอย่างไรดีล่ะ จะให้เป็น B strong หรือว่าจะให้เป็น ห้า ไปเลยดี ตรงนี้สำคัญตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้ามองออกแล้วถ้ามองถูก การนับคลื่นก็จะถูกต้องนะครับ แต่ถ้ามองไม่ออกแล้วมองไม่ถูก การนับคลื่นก็จะเกิดการผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็มาดูกันต่อครับ จะเห็นว่าเราลากจาก High ไป High แบบนี้ครับ แนวต้าน อืม แล้วก็ลากจาก Low ไป Low แบบนี้ครับ แนวรับ ทุกๆท่าน บางคนอาจจะบอกว่าเจ้า สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยเป็น B strong นะครับ แต่โอกาสที่มันจะไม่ใช่ B strong ก็มีนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าราคาทำสามเหลี่ยม ไดอะโกนอล เห็นภาพไหมครับ เส้นสีแดงคู่นั้นนะครับ ดังนั้นไอ้เจ้าไดอะโกนอลคู่นี้เนี่ยจึงทำให้เจ้า สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ย มันอาจจะเป็น B strong ก็ได้ใช่ไหมครับ เป็น B strong ก็ได้เนาะ เคสที่หนึ่งเนาะ และเคสที่สองก็คือมันอาจจะเป็น ห้า fail ก็ได้นะครับ เข้าใจความหมายผมใช่ไหมครับ ก็สามารถเป็นได้นะครับ เพราะว่า เพราะอะไรครับ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในทองคำ ไม่มีอะไรแน่นอนในทองคำ ตรงนี้เราต้องรอดูอย่างเดียวเลยครับว่า เอ๊ะ รายใหญ่เขาจะเล่นกันอย่างไรละงานนี้ งานนี้ครับอยู่ที่รายใหญ่แล้ว รายใหญ่จะเล่นกันอย่างไง จะเอาอันไหนดีระหว่าง B Strong กับ ห้า Fail นะครับ เพราะนั้นตรงนี้เข้าใจนะครับ เข้าใจกด ห้า สองตัวก่อนครับ ขอภาพเก็บไว้ได้นะครับ เราก็เลยต้องสมาชิกทุกท่านก็เลยต้องกด ห้า มา สอง ตัวก่อน เพื่อที่จะไปต่อ ไม่งั้นแปลว่าไม่เข้าใจ โอเค ผู้กดแล้วครับ ก็มันต้องรอดูครับ เพราะอะไรครับ ยังไม่มี lower low ที่ต่ำกว่า สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญเลย เห็นภาพไหม โลเดิมไอ้สีฟ้าแรกเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ อยู่ที่ตรงนี้ครับ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ มียังครับ lower low ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี lower low เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยบอกให้รู้ว่ายังไม่สามารถตอบคำถามได้ว่า เอ๊ะ ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญนั้นน่ะ มันเป็น B strong หรือมันเป็น ห้า fail กันแน่ เข้าใจตรงนี้เนาะ เพราะนั้นเราก็เลยต้องเว้นไว้ในฐานที่เข้าใจ อย่าเพิ่งไปฟันธงเขานะครับ อย่าเพิ่งไปฟันธงเขา และเราก็คงต้องรอดูเขาว่าเขาจะเล่นยังไงต่อไปนะครับ อ่า เมื่อทุกท่านเข้าใจแล้วไปต่อนะ ไปต่อเลยนะครับ ครอปภาพเก็บไว้ได้นะครับ ตรงนี้ เอาไว้ อ่า ไว้ดูในอนาคตอันใกล้อีกไม่นานนะครับ ก็จะเฉลยแล้วราคาเนี้ยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเจ้า สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญเนี่ย มันเป็นโจทย์ที่ ที่เราต้องรอดูไงครับ ตรงเนี้ย สองพันเจ็ดร้อย อ่า สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญโทษด้วยครับ ตรงเนี้ยเป็นโจทย์เป็นคำถามที่เราจะต้องรอดูว่ามันจะมี lower low ไหม ถ้ามันมี lower low ก็หมายถึงว่ามันจะลงต่อใช่ไหม ตามหลักการของทฤษฎีดาวเนาะ แต่ถ้ามันไม่มี lower low นั่นหมายถึงมันเป็นแนวโน้มของการกลับตัวขึ้นแล้วนะครับ เราก็จะได้ว่าล่ะ ถ้าเกิดกลับตัวขึ้นแล้วก็อาจจะจบ C ไปแล้วก็ได้นะครับ สองพันสองร้อยแปดสิบหก เหรียญเนี่ย เป็น C ใช่ไหม ก็ยังตอบไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าราคาก็ยังไม่เฉลยเลย ตอนนี้ราคา High ก่อนหน้าตรง จะเห็นว่า High ก่อนหน้าเนี่ย นะครับ High ก่อนหน้านี่อยู่ที่ สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด แล้ว Low ก่อนหน้าตรงนี้ก็อยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบหก นะครับ ดังนั้นเจ้า High กับ Low ตรงนี้มันจึงเป็นคำถามตอนนี้เลยครับ ถ้าทำ Higher High ก็ขึ้นต่อ ทำ Lower Low ก็ลงต่อ จบและคำตอบ เห็นไหมครับ เห็นภาพไหมอ่า เห็นภาพเนาะ มันง่ายๆแบบนี้เลยครับ สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญนะครับ เป็น เป็น อ่า จุด point ที่เราจะต้องรอดูกัน อ่า เขียนลงไปเลยครับ ก็จะ High ก็อยู่ที่ สองพัน แล้วนะครับ สามร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญนะครับ High อัน High เมื่อวันศุกร์อยู่ที่เท่าไหร่ High เมื่อวันศุกร์อยู่ที่เท่าไหร่ครับสมาชิก ระหว่างที่ผมเขียนช่วยตอบมาด้วย High เมื่อวันศุกร์ แล้วก็ Low ก่อนหน้าตรงนั้นอยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบหก เหรียญใช่ไหมครับ ต่างกันอยู่ หนึ่งร้อย เหรียญเนาะ ราคา High กับราคา Low ต่างกันอยู่ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมาชิกก็เลยต้องระมัดระวังแล้ว ระมัดระวังว่าอะไรครับ ระมัดระวังว่า ถ้ามันทำ Higher High มันขึ้นต่อ แต่ถ้ามันทำ Lower Low มันลงต่อนะครับ ตรงนี้สำคัญตรงนี้ แล้วไปต่อเนาะ แล้วมันก็จะนับคลื่นต่อไปไง แต่ว่ามันต้องฟันธง High ฟันธง Low ก่อนนะ มันถึงจะนับคลื่นได้ไหมเนาะ แล้วถ้า High ที่สูงกว่า สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ก็อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นั่นไง สองพัน นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ เนาะ ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญนะครับ อีกจุดหนึ่ง อ่า มันไม่ควรมี Higher High ที่สูงกว่า สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ถ้าจะลงนะ ถ้าจะลงนะ ไม่ควรมีนะ แต่ถ้ามันมีเมื่อไหร่แปลว่ามันขึ้นนะ เข้าใจด้วยนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ย โลที่สำคัญก็อยู่ที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือทฤษฎีดาวล้วนๆเลยนะครับ สมาชิก วันนี้เรามาด้วยเรื่องทฤษฎีดาวล้วนๆเลยครับ เอามาตอบคำถามของ Elliott Wave ไง นะครับ Elliott Wave ที่ทุกท่านสงสัยกันอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ถ้าสงสัยอยู่อันนี้ Elliott อ่า ทฤษฎีดาวมันจะมาตอบคำถามนั้นนะ เข้าใจตรงนี้นะครับ โอเค ถ้าเกิดว่ามันทะลุ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญได้นะครับ เจ้านี้ก็จะขึ้นต่อไปเลยนะครับ เจ้านี้ก็จะขึ้นต่อไปเลยนะ โอเค แบบนี้ อึบ ให้เป็นสีอะไรดี ให้เป็นสี สีขาวแล้วกันนะ แต่ถ้าเกิดหลุด สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มันก็จะลงนะครับ เข้าใจด้วยนะครับ ตรงนี้ อ่า เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ครอปภาพเก็บไว้ได้เลยครับ นี่ก็คือแนวโน้มราคาทองคำณตอนนี้เลยนะครับ ณตอนนี้เลยนะครับ เช้าวันจันทร์ ทำให้เรารู้ว่าเรามีจุดต้องรอดูเนี่ย ด้วย ทฤษฎีดาวเนาะ Dow Theory ก็คือจะมีด้านบน สอง จุด คือ สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด กับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็มี สอง จุด ก็คือ สองพันสองร้อยแปดสิบหก กับ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ อันนี้ time frame อะไร สมาชิกต้องรู้ด้วยนะครับ เจ้านี่คือ time frame ราย day โอเคนะ time frame ราย day เอาสีอะไรดีล่ะ time frame ราย day เรียบร้อยครับ ครอปภาพเก็บไว้ดูได้เลยครับ สมาชิกทุกท่าน เข้าใจขอห้าคนละสามตัวแล้ว ราคา Goldspot ก็อยู่ในกำมือเราเรียบร้อยตามนี้เลย เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับ โอเคเนาะ เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับ เราไปดูกันต่อที่ราคาทองคำแท่งนะครับ ทองคำแท่งบอกอะไรกับเราบ้าง เราไปดูกันต่อเลยนะครับ นี่คือแนวโน้มของราคา Goldspot นะครับ โอเค เข้าใจขอห้าคนละสามตัว เสร็จแล้วทองคำแท่งไทยเราเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันได้เลยครับ สักครู่นะครับ ปึ้ง มาแล้วราคาทองคำแท่งไทย จะเห็นว่าราคาทองคำแท่งไทยเนี่ยทำจุดสูงสุดไว้ที่เท่าไหร่ครับ อ่า ไว้ที่ สองพัน เอ้ย สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ตรงนั้นคือจุดสูงสุดที่ทำไว้นะครับ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แล้วอย่างไรต่อ แล้วหลังจากทำจุดสูงสุดเนี่ย สมาชิกจะเห็นครับว่า ตรงจุดสูงสุดเนี่ยราย ราย day ยังไม่ได้บอกอะไรมาก อาร์ เอส ไอ High ทำ High ไว้ตรงนั้น แล้วก็ราย week ล่ะ ราย week อาร์ เอส ไอ ก็ทำ High ไว้ตรงนี้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้น สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเนี่ย มันคือขึ้น สาม เนาะ มันคือคลื่นสามครับ เพราะ อาร์ เอส ไอ ทำ high ไว้ ใส่เลยครับ สาม ตรงไหม ตรงกับ Goldspot ไหมครับ คลื่นเดียวกันเนาะ ลูกคลื่นเดียวกันเนาะ อ่า เป็นคลื่นสามเหมือนกันนะครับ Goldspot ก็สามเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้มันกำลังลงทำสี่อยู่นะครับ เราก็เลยต้องรู้เลยครับว่า เอ๊ะ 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 แล้วมันจะอย่างไรต่อละเนี่ย ในเมื่อเจ้านี่ทำสาม แล้วสี่จะอยู่ตรงไหน เข้าใจตรงนี้นะครับ ถามบอกว่า ไฮที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด บาทเนี่ย จบ จบไปยังครับ เจ้าเวลาลงมาปึ้ง สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบห้า อันนี้จะเป็นสี่ไหมครับ ไม่น่าจะใช่นะ แล้วเด้งห้าจบไปแล้วด้วยที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ใช่ไหม ไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า อ่า ตรงนี้เนี่ยมันห้ามันยัง มันยังความสูงของมันยังไม่ได้สเกลนะครับ มันกราฟมันยังไม่สวยเลยนะ อาร์ เอส ไอ อะไรต่างๆก็ยังไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นมาทำห้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยบอกได้ว่าเจ้านี่เนี่ยไม่ใช่ห้าครับ แต่เป็นอะไร แต่เป็น A นะครับ เป็น A เด้งขึ้นทำ B แล้วก็ กำลังลง เพื่อทำ C อยู่แบบนี้ มันกำลังจะลงนะครับ เพื่อทำ C ถามว่า C จบไปแล้วหรือยัง ยังตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ ราคาที่ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะมีนัยยะสำคัญนะครับ มีนัยยะสำคัญตรงที่ว่าอะไรครับ ตรงที่ว่า มันเป็นคำถาม เจ้าเนี่ยมันคือคำถามว่า เอ๊ะ มันจบไปแล้วหรือยัง ไพวอตมันโชว์ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย แต่มันไม่มี มันไม่ได้ทำ lower low ต่ำกว่า A นะ ยังไม่มี lower low ที่ต่ำกว่า A นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยราคาทองคำแท่งไทยก็เลยต้องรอดู รอดูอะไรครับ อ่า พอมาถึงตรงนี้ถามบอกว่ารอดูอะไรครับ รอดูว่าสิ่งนี้ครับ อ่า ขยายมาหน่อยนะ รอดูแบบนี้ครับ อันนี้เป็นกราฟ time frame ราย day นะครับ ราย day นะ เขียนไว้ก่อนเลยเนาะ ราย day เพื่อที่จะให้ไม่สับสนนะครับ ไม่สับสน ไม่วุ่นวายกันนะครับ เราก็เลยต้องเขียนบอกเอาไว้ด้วยนะครับว่ามันเป็น time frame ไหน ไม่งั้นเดี๋ยวจะงง เอาไปเทรดที่ time frame อ่า สมมุติว่าคิดว่าเป็นราย day แล้วไปเทรด เทรดที่รายชั่วโมงได้ไหม ไม่ได้นะครับ ดังนั้นต้องระมัดระวังตรงนี้นะครับว่าวิเคราะห์ time frame ไหน มันคือการเทรด การดูแนวโน้มที่ time frame นั้นนะครับ เป็นหลักเนาะ ดังนั้นตรงนี้ถ้าเราจะเอาการวิเคราะห์ ทองคำแท่งไทยในวันนี้ไปเทรดที่รายชั่วโมงได้ไหมไม่ได้นะครับ ไปเทรดที่รายนาทีได้ไหมก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะครับ พอร์ตระเบิดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยณเวลานี้เราก็เลยได้ว่าอะไรบ้าง เราก็เลยได้ว่าแนวต้านเนี่ย เจ้าแนวต้านของราคา ตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ตรงนั้นครับ มีความสำคัญนะครับ แปด บาทด้วยนะครับ อ่า เราก็เลยได้มาแล้ว เมื่อได้มาแล้วเราก็เขียนเลยครับ แนวต้านที่ต้องระวังคือ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด บาท เอา เจ็ดร้อยถ้วนๆแล้วกันนะ แปด บาทปล่อยเข้าไปก็ได้เนาะ โอเคนะ แปด บาทปล่อยเข้าไปเนาะ อ่ะ เอาด้วย เอาด้วย อ่ะ จะได้รู้เลยว่าเป็นจุดนี้นะ ที่เราดูอยู่เนาะ แล้วก็แนวต้าน ไฮสูงสุดล่าสุดตรงนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ เราก็ไปดูกันนิดนึงนะ เมื่อวันศุกร์เนาะ ทำเอาไว้ที่เท่าไหร่เอ่ย อ่า สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ไฮสูงสุดที่ทำไว้เมื่อวันศุกร์คือ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ เปิดพิธี time frame รายชั่วโมงก็จะเห็นนะ เราก็ไปเขียนไว้เลย สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย เป็นจุดที่ต้องระวังนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่หลงทางนะครับ เราได้จุดเฝ้าระวังข้างบน สอง จุดแล้ว แล้วก็เราก็ไปดูว่าด้านล่างอยู่ที่ไหนครับ ใช่ไหม พอเราได้ด้านบนเสร็จแล้ว เราก็มามองหาด้านล่างละ ด้านล่างก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยครับ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่า เอาเป็น อ่า โล โล โลที่จุด A แล้วกันนะครับ โลที่จุด A โลที่จุด A อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบห้า ครับ แปดร้อยยี่สิบห้า เรียบร้อย ได้มาหนึ่งจุดแล้ว อันนี้คือโลที่จุด A นะครับ เป็นจุดที่ต้องระวังการล่วงลงไปนะครับ ถ้าหลุดลงไปก็จะไปเจอตรงไหนต่อเส้นสีส้มครับ แนวรับ เอ็ม เอ นั่นเองนะครับ เอ็ม เอ เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ครับ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ถ้าหลุด แปดร้อยยี่สิบห้า ก็ไปเจอที่ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับราคาทองคำแท่งไทยเรานะครับ เห็นภาพไหมครับว่ามันไม่ได้ยากเลยครับ วิเคราะห์เมื่อเรารู้ว่าว่าเป็นอย่างไรเราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ แล้วเราก็สามารถที่จะวางแผนการลงทุนได้นะครับ สมาชิกทุกท่าน โอเคนะทุกท่าน ได้ตามนี้แล้ว ครอปภาพเก็บไว้ดูได้เลยครับ นี่คือแนวโน้มราคาทองคำแท่งไทย คำถามคือ C จบแล้วหรือยังนะครับ สำหรับคำถามสำหรับทองคำแท่งไทย เราจะเห็นว่า นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันเป็น A B C ถูกไหมสำหรับทองคำแท่งไทยเราเนี่ย ดังนั้น ดังนั้นอะไรครับ ย้อนกลับไปที่ ที่ไหน ที่ราคา แล้วพอเราได้ราคาทองคำแท่งไทยแล้วว่ากำลังหา C อยู่เนาะ จบแล้วหรือยังไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะ ทำสามเหลี่ยมได้ไหมได้ครับ ราคากำลังทำสามเหลี่ยมก็ได้เช่นกัน ถ้าเราลากเส้นตรง low ผ่าน low high ผ่าน high ตอนนี้เนี่ยราคาทองคำแท่งไทยก็กำลังทำสามเหลี่ยมเพื่อรอเลือกทางอยู่นะครับ อย่างนี้ครับ คุณนกฮูกถามมาเนาะ อ่า นี่ครับ เราก็ลากเลย ปาด แบบนี้นะครับ สี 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 แล้วเราก็ลากโลผ่านโลได้ครับ แบบนี้ครับ เรียบร้อยนะครับ มันก็อยู่ในสามเหลี่ยมอย่างที่คุณนกฮูกทักมานะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็เลยต้องถามว่า เอ๊ะ แล้ว C มันอยู่ไหนเนาะ C มันอยู่ไหน ก็ต้องรอดูนะครับว่าที่วงไว้สีแดงมันใช่ C ไหม อันนี้ก็ยังตอบไม่ได้นะ เราก็เลยต้องรอดูแนวรับแนวต้านตรงนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆคือเราได้คำตอบกับ Goldspot มาหนึ่งเรื่องที่สำคัญ จำได้ไหม คุณสลันสวัสดีครับ คุณนกฮูกว่ายังไง เราจำได้ไหมคำถามของ Goldspot ว่ายังไงครับ แต่ตอนนี้ถ้าเรานับว่าตอนนี้ทองคำแท่งไทยมันคือจบสามลงสี่เนาะ จบสามเพื่อลงสี่ใช่ไหมครับ แล้วการลงนั้นเนี่ยเราก็ยังเห็นว่ากำลังรอว่า C จบแล้วหรือยัง แต่มันเป็น A B กำลังลง C นะครับ เพื่อจบสี่นะ ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบของกราฟตัวนี้ครับ อ่าฮะ ได้คำตอบว่าอะไรครับ เดี๋ยวครอปภาพเก็บไว้ดูกันได้เลยนะครับ สำหรับทองคำแท่งไทยเนาะ คำตอบว่าอะไรครับผู้ เราตัด choice ได้หนึ่ง choice นั่นคืออะไรครับ เราตัด choice ได้หนึ่ง choice นั่นคืออะไรครับ เจ้า ห้า เอฟ นั่นน่ะ มันไม่ใช่ ใช่ไหมครับ เราก็เลยสามารถตัด choice ได้ว่า ห้า เอฟ เนี่ยมันไม่ใช่ เพราะอะไรครับ เพราะราคาทองคำแท่งไทยมันก็ต้องล้อไปกับ Goldspot ใช่ไหม มันก็ต้องล้อกันไปอ่ะ คลื่นก็ต้องนับคล้ายๆกันน่ะ เข้าใจใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าทอง Goldspot เนี่ยกำลัง อ่า ห้า fail ไปแล้วเนี่ย แล้วถามหน่อยว่าทองคำแท่งไทยมันจะเอา เอาที่ไหนมาเด้งขึ้นทำคลื่นห้าล่ะ ถ้าจบคลื่นสี่นะ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะทองคำแท่งมันทำ A B C อยู่ เพื่อจบสี่แล้วเด้งห้า แล้วถ้า Goldspot มันจบห้าเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็ไปด้วยกันไม่ได้ ซึ่งถึงเงินบาทจะผันผวนแค่ไหนก็คงไม่สามารถที่จะผันผวนขนาดที่ทำให้ราคา Goldspot กับราคาทองคำแท่งไทยมัน diff กันได้มากมายหรอกครับ โอเคนะ เข้าใจตรงนี้เนาะ ดังนั้นเราก็เลยต้องตัด ตัดอะไรครับ ตัด ห้า เอฟ อันนี้ออกไปเลย ว่าไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่ ห้า fail แล้ว มันเป็น B strong โอเคนะ เข้าใจตรงนี้นะครับ อ่า เมื่อเข้าใจขอ ห้า สี่ ตัวครับ มันไม่ใช่ ห้า เอฟ ครับ แต่มันเป็น B strong โอเคนะ เราตัดช้อยนี้ทิ้งไปว่ายังไม่ใช่นะครับ ได้คำตอบแล้วเนาะ อ่า คำตอบนี้ถ้าเข้าใจกด ห้า มา สี่ ตัวครับ ไม่เข้าใจกด ศูนย์ หรือว่ามีคำถามถามมาได้เลย พิมพ์ถามมาได้เลยครับ คุณสลันสบายดีนะครับ ไม่ได้พบกันนานเลยนะ ไปอยู่บ้านต่างจังหวัดแล้ว เป็นไงอากาศดีไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ Goldspot ก็เลยได้คำตอบว่าเจ้า สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญนะนะ มันเป็น B Strong แล้วตอนนี้กำลังลง C ซึ่งขึ้น C จบแล้วหรือยัง สองพันสองร้อยแปดสิบหก เหรียญใช่ C ไหม ตรงนี้ก็เลยเป็นคำถามเดียวกับ เป็นคำถามเดียวกับอะไรครับ คำถามเดียวกับทองคำแท่งไทยว่าเจ้าหนี้เนี่ย มันใช่ C ไหมอะใส่ question mark เอาไว้นะครับ เป็นคำถามเดียวกันแล้วตอนนี้ระหว่างทองคำแท่งกับ Goldspot โอเคนะ ถ้าใช่ก็แปลว่ามันจะไม่มี lower low ที่ต่ำกว่า สองพันสองร้อยแปดสิบหก เหรียญ แต่ถ้าตรงนั้นไม่ใช่ C ก็แปลว่ามันจะต้องมี C ซึ่งต่ำกว่า สองพันสองร้อยแปดสิบหก เหรียญแน่ๆ ดังนั้นแนวรับ สองพันสองร้อยแปดสิบหก เหรียญจึงเป็นจุดเฝ้าระวังของ Goldspot ในสัปดาห์นี้นะครับ โอเคนะ ส่วน High ก็คือ สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด นั่นเองเนาะ ดังนั้นตรงนี้เข้าใจตรงกันจบแล้วครับ ทั้ง Goldspot และทองคำแท่งไทย ดังนั้นสมาชิกไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวลงลงบทอ่าลงไลฟ์ให้ในหน้าเพจในหน้า YouTube ก็ลองไปฟังซ้ำกันดูนะครับ เพื่อความแน่ใจแล้วก็มั่นใจนะครับ ลองไปฟังซ้ำกันดูอีกครั้งหนึ่งเนาะโอเคนะครับ ทุกท่านสบายกันดีเนาะเดี๋ยวเดือนโฆษณานิดนึงอ่ามีเดือนนี้เดือนเดือนหน้าสิเดือนหน้าวันที่สิบสามนะครับ วันที่สิบสามกรกฎานะครับ วันที่สิบสามกรกฎาเราจะพบกันที่ ตึก ซี พี เอฟ Tower ถนนวิทยุนะ ชั้นสอง ตึก ซี พี เอฟ Tower ถนนวิทยุนะครับ ห้อง วี ที Market เนาะซึ่งจะเป็นการสัมมนานะครับ เป็นการสัมมนาฟรีนะครับ ครั้งที่สองสำหรับ มือใหม่นะครับ มือใหม่หัดลงทุนเนาะ แล้วก็สมาชิกที่ สนใจมาพูดคุยกันเนาะ มีปัญหาอะไรไปถามกันได้นะครับ แล้วก็ห้องนั้นเนี่ย เดี๋ยวนี้มันแทบจะเป็นห้อง ห้องของ ตลาดการลงทุนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาคุยกันให้คำถามให้มันเข้าใจนะครับ ต่างๆนานานะ มีคำถามอะไรมาคุยกันได้เลยนะครับ สิบสาม กรกฎาคมเวลา บ่ายโมงถึงห้าถึงสี่โมงเย็นนะครับ พบกันที่ตึก ซี พี เอฟ Tower ถนนวิทยุชั้นสองเนาะ เรานัดกันล่วงหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวจะลงลงในกลุ่ม ไลน์ ให้ได้เห็นอีกทีนะครับ ตารางการนัดหมายเนาะ ก็เป็นสำหรับมือใหม่ที่จะมาหัดหัดเทรด หัดลงทุนไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ผมได้ลงการ สัมมนาฟรีนะครับ สามวันนะครับ สำหรับการสัมมนานานาชาติเนาะ ที่ อะไรนะ ที่อาคารคอมพาร์ท แถวบางพลีครับ สมุทรปราการเนาะ แถวบางพลีบางนานะครับ ซึ่งตรงนั้นน่ะก็จะเป็นการสัมมนานานาชาตินะครับ ในเรื่องของการสร้างชาติ ในเรื่องของการสร้างสุขภาพ ในเรื่องของการ สร้าง หลายอย่างนะครับ มีสามวันเลยเนาะ เราอยากไปสร้างอะไรเราก็ลองลองไปดูนะครับ เป็นสัมมนานานาชาติที่เขาให้ให้เข้าไปสัมมนาฟรีนะครับ ถ้าเกิดใครเป็น เพื่อนฝูงแล้วก็พี่น้องของเราใครสนใจนะครับ ก็ลงทะเบียนกรอกลิงก์ไปได้นะครับ มีอาหารกลางวันให้ทานด้วยนะครับ ทุกท่าน โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ